สอง
ตอนนี้ค่ะจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ Ford Ranger Stormtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อกันค่ะ นี่ค่ะ ในตัวรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมกับหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอแบบ Full Digital แบบนี้เลย กับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะให้เราเข้าหน้าเมนูต่างๆ ในการใช้งานได้เลย ตั้งค่าการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น My View ค่ะ การขับขี่การเดินทางค่ะโหมด Off Road ตัวนี้จะเป็นการใช้งานของตัว Pit and Roll แล้วก็ Driver Assistant นั่นเองค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างก็จะมีตัวลากพ่วง สมาร์ทโฟน Audio Setting ค่ะ การใช้งาน แล้วก็โหมดการใช้งานในตัวรุ่น Stormtrak ที่มีมาให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดปกติค่ะ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องค่ะ แล้วก็โหมดทราย นี่เลือกปรับการขับขี่ได้เลยค่ะ นี่เราเลือกการขับขี่ได้อย่างสบายใจแล้วก็มั่นคงด้วย เพิ่มความปลอดภัยในการใช้กับทุกสภาพพื้นผิวถนนค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ตัวพวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยเวลาสตาร์ทรถก็จะทำให้พวงมาลัยเบามากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ขับขี่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายด้วย ทางฝั่งด้านขวาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเข้าหน้าตัวเมนูหน้าจอต่างๆ เพื่อให้เราตั้งค่าการใช้งาน หรือว่าจะดูการขับขี่ หรือว่าจะเข้ากับศูนย์บริการก็สามารถเช็คตัวเครื่องยนต์ของเราได้ด้วย ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีตัวระบบ Adaptive Cruise Control ให้ใช้งานค่ะ พร้อม Stop and Go ให้ใช้งานด้วย รักษารถให้อยู่ในช่องทางค่ะ ขับตามคันข้างหน้า limit การจำกัดความเร็วกับตัวรถ เวลาจะให้ใครใช้งานในการขับขี่ก็สามารถตั้งค่าการใช้งานได้ ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานเราก็สามารถปรับเลื่อนด้านนี้ได้ หรือว่าจะยกเลิกการใช้งานก็ได้ มีระบบสั่งการด้วยเสียงพร้อมตัวเพิ่มเสียงลดเสียงของชุดเครื่องเสียงค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟสูงค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนพร้อม การปรับตัวปรับน้ำฝนให้เป็นตามระดับน้ำได้อีกด้วย ฝนตกแรงตกเบาแค่ไหนก็สามารถเลือกการปรับของตัวการปัดน้ำฝนได้เลยค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นหน้าจอมาตรวัด 12 นิ้วแล้ว ก็ให้มากับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ให้เราดูมิติของตัวรถได้ค่ะ เราสามารถเลือกการใช้งานตรงด้านนี้ได้ นี่ ตัวรถนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าใช้งานได้สะดวกดูได้ตัวกล้อง 360 องศาเลย ระบบปรับอากาศค่ะที่ให้มาเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย ปรับความแรงพัดลมค่ะ จะเลือกเป็นแบบอัตโนมัติใช่ไหม หรือว่าเพิ่มการใช้งานเราก็สามารถเปิดเพิ่มได้ ได้ถึง 7 ระดับเลยในการใช้งานค่ะ จะปิดการใช้งานเราก็สามารถปิดปุ๊บด้านนี้ได้เลยนี่ก็ทำการ off ลงเรียบร้อยแล้ว ทางฝั่งด้านล่างก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา เปิดการใช้งานของตัวพัดลม หรือว่าช่องปรับอากาศของเราค่ะ หรือว่าจะมีทางฝั่งของตัวปรับเสียงเพิ่มเสียงของตัว volume ด้านนี้ของชุดเครื่องเสียงนั่นเอง สัญญาณไฟฉุกเฉินนี่สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ในการใช้งานด้านล่างก็จะมีมาให้แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย พอร์ต USB พอร์ต Type C ค่ะ มีช่องวางของให้ จะวางเป็นตัวเหรียญก็ได้ หรือจะวางเป็นตัวรีโมทรถก็ได้ มีช่องวางของให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวเกียร์ที่ให้มาเป็น Electronic Shifter ค่ะ ตัวนี้เวลาการใช้งาน ก็สามารถเลือกการใช้งานได้ ถ้าสั่งสตาร์ทรถใช่ไหมแล้วเรากดมาอยู่ที่เกียร์ D แล้วเราลืมเราจะจอดรถหรือเปิดประตู ตัวนี้ก็จะทำการเด้งกลับไปที่เกียร์ P ให้เราทันทีค่ะ ถ้าจะเป็นการใช้งานเราก็ต้องสั่งสตาร์ทรถใช่ไหมแล้วก็มาที่เกียร์ D ถ้าเราเปิดประตูรถทางด้านนี้นี่ไฟมันอ่อนมันไม่ตัดให้ ไฟมันอ่อน